ชื่อนางสาวบรรฑิตานุโคตรสาขารัฐประศาสนศาสตร์
ชื่อนางสาวสวรักษ์ สาสนาม สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปทิตา คณวาปี สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ชื่อนางสาวอรปรียา ขันคุ้ม สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ชื่อนางสาววนิดา อุ่นผาง สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ชื่อนางสาวสิดาพร มโรสาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ชื่อนางสาวฐปนีย์ คำแดงสด สาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ชื่อนายศราวุธ สุดสัง สาขารัฐประศาสนศาสตร์ครับ
ชื่อนายบารมี แก้วศิริ สาขารัฐประศาสนศาสตร์
ชื่อนายสงกรานต์ ดีสองชั้น สาขารัฐประศาสนศาสตร์
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะคะ เทคโนโลยีมาพัฒนาท้องถิ่นค่ะ ในเรื่อง หุ่นยนต์หรรษาเก็บขยะค่ะ ค่ะ จากการสำรวจนะคะ เราจะพบว่าขยะมีอยู่ทุกที่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตามแม่น้ำตามริมถนนค่ะ เราจึงได้สืบค้นนะคะ การทำหุ่นยนต์เก็บขยะขึ้นมา แต่ในการสืบค้นนะคะ เราได้พบว่ามีผู้คิดค้นการทำหุ่นยนต์เก็บขยะตามแม่น้ำแล้วค่ะ เราจึงต้องการต่อยอดโดยการสร้างหุ่นยนต์เก็บขยะหรรษาขึ้นมาเพื่อเก็บขยะทุกชนิดที่ขวางหน้า และสามารถแยกขยะได้ไปในตัวเพื่อง่ายต่อการย่อยสลายค่ะ วิธีการนี่ก็คือตัวอย่างวิธีการเขียนโปรแกรมของคำสั่งหุ่นยนต์นะคะ ค่ะ โดยเราจะใช้คำสั่งหุ่นยนต์คล้ายกันกับหุ่นยนต์เก็บขยะในแม่น้ำค่ะ และก็จะใช้คำสั่งเหมือนกับหุ่นยนต์ทั่วไปเพื่อเดินเก็บขยะได้ และใช้คำสั่งว่าจะเก็บขยะประเภทไหน เช่นขยะขวด พวกขยะเปียกหรือขยะ เศษอาหารอะไรพวกนี้ค่ะ ค่ะ และเราจะเพิ่มกล่องใส่ด้านหลังนะคะ หุ่นเพื่อที่จะใส่เพื่อที่จะนำมาเก็บขยะค่ะ เชื่อมติดกับหุ่นยนต์เลยค่ะ โดยเรา มีความคิดว่าจะใส่กล่องด้านหลังมีต้นแบบมาจาก ตะกร้าเด็กดอยค่ะ
ขยะที่เก็บมาก็จะนำมารีไซเคิลเช่น กล่องนมนมกล่อง ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแล้วมีประโยชน์ มีหลายคนนำกล่องนมเปล่าที่ดื่มแล้วนำไปทำงานประดิษฐ์ สมัยนี้มีไอเดียใหม่ๆที่สามารถทำให้กล่องนมดูมีราคาสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับนักประดิษฐ์งานรีไซเคิลได้มาก เช่น กล่องกระดาษใส่ดินสอ ปากกา ดอกไม้กล่องนม โคมไฟกล่องนมค่ะ สอง กระดาษ ขยะจากบ้านเรือนและสำนักงาน จะมีกระดาษที่สำคัญในชีวิตประจำวันของเรา จะต้องเกี่ยวพันกับการใช้กระดาษ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ กระดาษคอมพิวเตอร์ ถุงกระดาษ ลังกระดาษเป็นต้น กระดาษเหล่านี้ส่วนใหญ่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้เช่นทำเป็นลังใส่ไข่ เปเปอร์มาเช่ ทำเป็นเครื่องประดับค่ะ สาม กระป๋องน้ำอัดลม เป็นเครื่องดื่มยอดฮิตในหลายคนที่หลายคนติดในรสชาติ แต่พอดื่มหมดแล้วก็ทิ้ง กระป๋องน้ำอัดลมลงขยะ แต่หากมองสีสันกระป๋องหลากสีดูน่าสนใจไม่น้อย นั่นจึงมีบางคนนำเอากระป๋อง เหล่านี้มาเพิ่มคุณค่าของมันด้วยความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ กลายเป็นชิ้นงานประดิษฐ์ทั้งที่น่ารักและน่าทึ่งอย่างมากเช่น โคมไฟ กระถางต้นไม้ กระป๋องใส่อุปกรณ์อเนกประสงค์ค่ะ สี่ หลอดน้ำ หลอดน้ำที่เราใช้ดูดน้ำกันทำมาจากพลาสติกมีสีสันสดใส เหมาะที่จะนำไป รีไซเคิล ตกแต่งให้สวยงามได้อย่างไม่ยาก นับว่าเป็นงานประดิษฐ์ขึ้นพื้นฐานระดับประถม แต่สวยสดใส ไม่แพ้งานฝีมือชิ้นใดในโลกเช่น สานตะกร้าโคมไฟ และสุดท้ายค่ะ ขยะเปียก คือขยะที่ย่อยสลายได้ง่าย สามารถนำมาหมักเป็นปุ๋ยได้เช่น เศษ อาหาร เศษผัก เศษผลไม้ เศษใบไม้ มูลสัตว์ และซากสัตว์เป็นต้นค่ะ
จบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ